สวัสดีครับ วันนี้พบกันยามเช้าๆนะครับ จะพาเข้าสวน วันนี้เราพามาดูต้นกล้าอนุบาลนะครับ อายุ 7 วัน หลังจากที่เราเพาะเมล็ดนะครับ เรา พองอกแล้วเราก็จะนำต้นกล้านะครับมา ใส่ ถาดแบบนี้นะเอามาลงฟองน้ำนะครับ แล้วก็ในถาดนี้จะเป็นน้ำเปล่านะครับ ก็ให้ต้นกล้านะครับ เขาได้กินน้ำเปล่าก่อนนะครับ ก็ 7 วัน เราจะเอามาลอยไว้อย่างนี้นะครับ ก็หมั่นดูน้ำบ้างนะครับ นี่ก็กด ดูตอนเช้าถ้ามันแห้งเราก็เติมนะครับ ทุกๆวันเลย ทุกๆเช้า อันนี้เอาตากแดดไว้อย่างนี้เลยนะครับ ให้เขาได้รับแสงแดด ก็จะได้ทนต่อ สภาวะอากาศนะครับ อันนี้พอกินน้ำเปล่าได้ 7 วันนะครับ แล้วเราก็จะแยกไปลง กินน้ำปุ๋ยนะครับ จะย้ายจากตรงนี้ ไปลอยน้ำปุ๋ย ก็คือ เปลี่ยนจากน้ำเปล่านะครับ เทน้ำเปล่าทิ้ง แล้วก็ใส่น้ำปุ๋ย หรือ บางทีก็จะเอาไปใส่ลอยน้ำลึกหน่อย ก็จะเป็นใส่กล่องโฟมนะครับ แต่ว่าเอาฟองน้ำลงไปเลย ไม่ต้องใช้ฝานะครับ คือใส่ปุ๋ยเข้าไป จะเป็นปุ๋ยอ่อนก่อนนะครับ จากเราใส่ ตอนปลูกเราสมมุติว่าเราใส่ 70 ตอนลอยน้ำปุ๋ย หลังจากตรงนี้ไปเราก็จะใส่แค่สักอ่อนๆหน่อย 50 ก็ได้นะครับ ให้เขาปรับสภาพเรียนรู้ พอหลังจาก กินน้ำเปล่า 7 วันนะครับเราก็จะมาลอยในกล่องโฟมแบบนี้ก็ได้ หรือจะลอยในถาดเมื่อกี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่เปลี่ยนจากน้ำเปล่านะครับ ให้เป็นน้ำปุ๋ย ปุ๋ยอ่อนๆนะครับ อันนี้เราย้ายลงมานะครับ หลัง 7 วัน ย้ายลงมาอยู่ตรงนี้อีก 7 วันนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยก็จะเริ่มโตขึ้นมานะครับ จากเมื่อกี้ นี่เราก็ทำการลอย กินน้ำปุ๋ย อีก 7 วัน เนี่ยครับพอเขามีความโตขึ้นมานะครับ จริงๆตรงนี้ก็สามารถแยกลงไปปลูกได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเรา ก็ยังรอกล่องปลูกอยู่ ก็เลยต้องชะลอ แต่อย่าให้ใบเบียดกันนะครับ ถ้า ต้องเริ่มรีบแยกจากตรงนี้นะครับ เรามาใส่เป็น ตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ เป็นอนุบาล2เพราะว่าเดี๋ยวใบเขาจะชนกันอันนี้ครับ อันนี้ก็รอ อันนี้ก็เอามา พักไว้รอ ให้ โตขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับ หรือถ้าใครมีระบบการปลูกที่กล่องเหลือ ที่เพียงพอรองรับเราก็ปลูกได้เลยนะครับ ตรงนี้เอาลงปลูกได้เลย แต่ในส่วนตรงนี้ของผมต้องรอกล่องปลูกนะครับ ต้องรอผักรุ่นที่ออกได้นะครับ เก็บออกไปก่อน ถึงจะ ย้ายออกไป แต่ ข้อควรนะครับ อย่าให้ใบนะครับ ชนกัน โตจนชนกันนะครับ ก็เคยต้องรีบย้ายออก นะครับ ต้องรีบย้ายออกไป นี่นะครับ สวยๆกันเลย พอเริ่มโตขึ้นมาเราก็จะรู้นะครับว่าเป็นชนิดอะไรนะครับ ชนิดไหนยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นฟินเล่นะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นฟินเล่ ส่วนที่เห็นนี่เรดโอ๊กนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกรีนโอ๊กนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกรีนคอสนะครับ ใบก็จะเริ่ม อันนี้นะครับ ถ้าใบเริ่มชนอ่ะให้แยกได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีกล่องปลูกก็ลงได้เลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมต้องรอกล่องปลูกอยู่ มันต้องทยอยเคลียร์ออกครับ อันนี้จะเป็นกรีนโอ๊กสวยๆครับ ให้ดูนะครับ อันนี้ยังลอยน้ำอยู่นะครับ ลอยน้ำปุ๋ย กินน้ำปุ๋ยก็โตขึ้นมา ส่วนอันนี้ยังเล็กนะครับ ก็ถัดจากมาจากน้ำเปล่าก็จะมาเป็นอยู่ตรงนี้แหละครับ อย่างที่ให้ดูเมื่อสักครู่ ก็ไปลองทำกันดูในสงสัยหรืออยากแลกเปลี่ยนความรู้กันตรงไหนก็ทักทายใต้คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวิธีการปลูกผักเพาะเมล็ดนะครับ วิธีการลอยน้ำปุ๋ยเป็นต้นกล้าผักสลัดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วย ผมจะนำคลิปแบบนี้มาลงให้ดูกันทุกๆวันนะครับ เกี่ยวกับการปลูกผัก ความรู้เกี่ยวกับการปลูกในสวนความสวยงามนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วย ฝากรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วย พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ